พอมนางหลวงพ่อแดง
หลวงพ่อแดง
ขอชม
ขอชม
พุทธคุณ
พุทธคุณ
ขอชม
ขอชม
บารมี
บารมี
ขอชม
ขอชม
พลัง
พลัง
หลวงพ่อแดง
หลวงพ่อแดง
หลวงพ่อแดงร่างเป็นหิน
หลวงพ่อแดงร่างเป็นหิน
ขอให้แข็ง
ขอให้แข็ง
เป็นหิน
ให้เป็นหิน
เหมือนหลวงพ่อแดง
เหมือนหลวงพ่อแดง
เอาโยมเอามือซ้ายถือไว้เนาะ อ่าแล้วปลายเท้าชี้กันนิ้วเท้าชี้กัน หลวงพ่อจะจับโยมกดนะหลวงพ่อแดงร่างเป็นหินขอให้แข็งเป็นหินมือมามือขวามากำให้แน่นเอ้าแข็งเป็นหินเอา
ครับ อืม
โยมวางข้างล่างวางที่ใส่ใส่ใส่วางไหม เออ
อ่า
ตอนนี้โยมไม่มีหลวงพ่อแดงแล้วเนาะ
ครับ
เอาโยมเย็นใหม่ โยมปลายเท้าชี้กันเหมือนเดิมโยมเก่งเต็มที่เลยนะหลวงพ่อแดงโกรธหลวงพ่อแดงโกรธเบาๆ
ครับ
เฮ้ย เอาอีกทีนะอีกทีอีกที
ถามกันอีกครับ
นะเอาหลวงพ่อแดงกด
เอาถือไม้
เออ
เออมันก็มหัศจรรย์นะ
มาอาจารย์ครับ
เอาเอาว่าใหม่ว่า
ก็เมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไร
เออ
ครับ
หลวงพ่อแดง
หลวงพ่อแดง
ขอชม
ขอชม
พุทธคุณ
พุทธคุณ
ขอชม
ขอชม
บารมี
บารมี
ขอชม
ขอชม
พลัง
พลัง
หลวงพ่อแดง
หลวงพ่อแดง
เอามือซ้ายถือ